เกษตร บ้านนาพาเพลิน ครับมื้อนี้ก็มีกิจกรรมตอนเช้าๆ ในช่วงเช้านี้ก็สวัสดีทักทายครับ สุผู้สุคนในช่วงหลังฝนตกเมื่อวานในช่วงเย็น ครับ ก็สวัสดีในช่วงกิจกรรมตอนเช้า ครับ บรรยากาศดีๆ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ ครับ เบิ่งน้ำพี่น้อง น้ำเยอะครับ แต่ว่าในพื้นที่นี้เขาก็สิมีการตกกล้า บรรยากาศโดยรวม กับเบิ่งน้ำ น้ำเยอะ สวัสดีสู่สุคนคือเก่าครับ ในช่วงเช้าๆ ในช่วง เลาะเบิ่งน้ำ ครับ น้ำที่เราจะตกกล้าเยอะแยะเลย ครับแล้วเราก็มักไว้ ครับดังที่ พี่น้องเพิ่นก็ได้บอกมาสอบถามมา ว่าในการเฮ็ด หมัก ปุ๋ยเศษจากใบไม้ครับ เป็นไงครับพี่น้อง จัดจานบ่ ปุ๋ยเศษจากใบไม้ พอดีกับช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเกษตรก็ มีการค้น มีการปรุงปุ๋ยเศษจากใบไม้ครับบัดนี้พอดีเฮาก็ได้ผลเกินคาดครับก็คือเมื่อวานฝนก็ได้ตกลงมา ครับตกลงมาแล้วก็ ตัวนี้เฮาจะบ่เอาน้ำออกครับเฮาสิกักไว้เลย เราจะกักน้ำไว้ครับเพราะว่าเราผสมเศษจากใบไม้ครับ พอดีเลยครับสุดยอดเลยครับก็พอดีกับหมักไว้ครับนี่แหละครับเฮาหมักไว้อยู่ประมาณ น่าจะอยู่ประมาณสัก 2-3 วันเนาะครับก็ขอตรวจขอไปด้วยครับเพราะว่ามีเสียงรถใกล้ถนนจังหน่อย หน้าสวนก็ มีรถเยอะครับ ถนนสายนี้มีแต่รถแล่นครับ บ่แม่นทางหนูเลย <laughs> ทางรถครับ ครับเป็นถนนใหญ่ถนนมิตรภาพพิกัดเขื่อนอุบลรัตน์น้ำพอง จะอยู่กึ่งกลางพอดี ส่วนของเกษตรบ้านนาพาเพลินนี่สิอยู่ประมาณกึ่งกลางครับระหว่างเขื่อนอุบลรัตน์ น้ำพองครับสิอยู่เครื่อง วัดกึ่งหนึ่งกรรมการกึ่งหนึ่งวัดกึ่งหนึ่งกรรมการกึ่งหนึ่งครับห้องแน่เขื่อนแน่ไปได้ทุกที่ทุกทางครับทุกถนน ทางน้ำพองนี่ก็ประมาณ9 โลครับข้างไปทางเขื่อนนี่ก็ประมาณ6 โลครับบ่เครื่องปานใดครับก็อยู่กึ่งๆจังหน่อยครับเพราะว่าก็ทักทายสำหรับ คลิปของเกษตรบ้านนาพาเพลินครับก็จังไดก็ขอบุญขอบคุณอีกคนหนึ่งครับเช่นหนึ่งก็คือการที่เฮาเฮ็ดคลิป เกษตร ก็เพื่อนๆก็ ถามกันหลายอยู่ครับว่าทำไมไม่ทำคลิปทำไมไม่ตัดต่อทำตัดต่อ เกษตรไม่อยากเฮ็ดครับเกษตรไม่อยากทำอยากให้เป็นธรรมชาติมากกว่าครับ จุดที่สำคัญก็คือธรรมชาติครับก็คือเฮาก็ไปแบบเรื่อยๆครับบ่ต้องไปตัดต่ออิหยังมากมายครับความเป็นจริงก็คือความเป็นจริงครับก็คือเฮาก็ล่มก็ล่มไปเลยครับล่มกลางกันแท้หรือว่าล่มอยู่ในนาข้าวก็ล่มไปเลยครับแบบว่าเจ้าเฮาจังหวะเฮาเดินหรือว่าเฮาย่างนี่เฮาก็ลบๆไปเลยครับบ่ได้ตัดต่ออิหยังมากมายแล้วครับเนาะครับก็คือเฮาเฮ็ดแบบ ให้เป็นธรรมชาติ เป็นแบบว่าเฮาบ่ได้ปรุงบ่ได้แต่งตัวนี้บ่ดีตัวนั้นไม่ดีครับบ่ปรุงบ่แต่งครับ เกษตรบอกเลยครับฟันธง คลิปใดที่ ช็อตใดที่เกษตรบ้านนาพาเพลินได้ปรุงแต่ง ครับ ขอบุญขอบคุณผู้ที่ให้ เป็นเพลงเข้าไปในช็อปนะครับที่เพิ่นว่าคลิปสั้นหรือว่าคลิปซับนะครับก็ บ่ไปก็ลงเพลงครับก็ คิดว่าสิผิดกฎหรือว่าผิดกฎก็บ่ฮู้ครับก็จังได๋ก็คอมเมนต์ได้ครับ ก็เป็นวิดีโอยาวเฮาบ่ใส่เนาะเฮาเอาเป็นเรื่องราวเอาเป็นเรื่องวิถีแบบของเฮาที่เฮาเฮ็ดในกิจกรรมเฮาเฮ็ดครับก็ กำลัง ทำกิจกรรมบางอย่างหรือเป็นบางชิ้นบางชิ้นนะครับเฮาก็สิรู้ครับในส่วนเช้านี่ก็อีกกิจกรรมหนึ่งครับในส่วนเช้า ครับเดี๋ยวปิดน้ำจะข้าวกันครับพี่น้อง ปิดน้ำปิดน้ำ โอ้ เดินบ่ได้แห้งครับลม ส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่เกษตรเฮ็ดไว้ แต่ก่อนผสมแหละครับก็เพื่อนๆก็ถามว่าอยากเห็นผลหรือว่าอยากเห็นตอนที่น้ำหมักครับ กับเศษจากใบไม้ บ่มีเลยครับหมักไว้ในน้ำ ครับเขาหมักไว้ ประมาณสัก 3-4 วันครับบ่ต้องเปล่งออกจะทางเขาจะเปล่งออกหรือว่าเราจะขับน้ำออก เอาน้ำออกแล้วก็ เป็นการเอาข้าวลงครับก็คือสำเร็จเรียบ โอ้บรรยากาศมื้อนี้ก็ฝนก็สิตกอีกเด้อพี่น้องครับไว้ในการรักษาสุขภาพสุขสุขคนคือเก่าครับในช่วงไลฟ์สดขึ้นเวทีตอนเช้า ครับบรรยากาศเยอะโดยรวม เดี๋ยวเบิ่งแป๊บนึงนะครับเนาะนี่ครับ ตัวนี้ที่เกษตรเฮ็ดไว้หมัก ครับเป็นหมักเศษจากใบไม้ส่วนด้านใต้นั่นก็ท่านนี่หมักครับ กับกองคูรูคีรีนั่นครับ ตัวนี้ก็สิเปื่อยให้เน่ากันครับ หมักน้ำไว้ กับเฮาก็สิขยายผล ออก กับบรรยากาศ โอ้ยรถหลายครับยามมื้อเช้า ครับรถหลายๆครับนี่ครับถนนอยู่ข้างหลังผมนี่ครับ รถเยอะแยะเลยครับโอ้ย เจ้าจ้า <laughs> ยามมื้อเช้าลุกขึ้นมา ต่างคนก็ต่างไป ต่างคนก็หาอยากหากินครับลุกขึ้นมาคือกันแหละครับกับ ตอนเช้าลุกขึ้นมาก็เฮาลุกขึ้นมาเจียกอกเจียไก่หรือว่าเจียปลาครับวิถีแบบบ้านๆจังซี่แหละครับ เรียบง่าย ครับบรรยากาศโดยรวมนะครับเนาะอ่ะ เดี๋ยวของผมจังหน่อยครับเป็นคือฝนสิริน เพราะว่ากล้องก็สิ อยากครับ น้ำนี่ครับเฮามักไป ครับสังเกตเบิ่งเศษฟางครับเศษฟางส่วนนี้ ก็บ่ทันได้อมน้ำก็คือเฮามาเขานะครับคล้ายๆคือเฮามาเขา ครับอ่ะมาเบิ่งบรรยากาศทางด้านสระ ฝนตกนี่แห้งๆ ครับ ทางด้านสระ นี่ครับน้ำเต็มสระเลยครับ มีไข่เขียดด้วยครับไข่เขียดครับ เต็มครับลำดำครับ เมื่อคืนนี้เพิ่นมาลำร้องเพลงอยู่นี่ล่ะครับร้องเพลงโอ้นอนฟังเสียง จวดจ้าดเลยครับเมื่อคืน ซึ่งเลาะเบิ่งสวนน้ำพร้อม บรรยากาศ ครับเราก็ต้องเข้ามาจังหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่ไกลถนน บรรยากาศโดยรวมอยู่ในกระท่อม ขึ้นนี่ก็โอ้ฝนสาด เต็มเลย เปียก ก็นี่แหละครับวิธีของเกษตร ครับในช่วง ตอนเช้าๆครับก็ กราบ ทักทายคือเก่าครับคันเฮาบ่พูดหรือว่าไม่พูดคุยกับเพื่อนๆครับก็เพื่อนๆก็บ่รู้จักว่าเฮาเฮ็ดอิหยังครับว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่ ครับก็มีทั้งไทยทั้งลาวเนี่ยก็ผสมผสานกันแน่ก็จังได๋ก็ รักษาฟังเอา ครับกับบรรยากาศในช่วง เช้าๆเปิดขาการมองเห็นกับปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆเฮาก็มีปฏิสัมพันธ์กัน ไปเรื่อยๆคือเก่าครับส่วนด้านบนมันก็จะปลูกผักครับเพราะว่า เฮ็ดร่องหรือว่าเฮ็ดคูไว้แล้วผสมเศษจากใบไม้ไปแล้ว ก็รอเบิ่งฝนอีกก่อนเฮาก็สิผสมอีกเทื่อนึงนะครับ เป็นผสมดินครับในส่วนบน ครับส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนล่างส่วนที่เฮาสิตกกาดำนากับบรรยากาศโดยรวม นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นสระครับตั้งแต่มีแต่ ไข่ครับไข่ฮวก เดินขึ้นมาดูข้างบนบริเวณข้างบนนี่เขาก็เป็นปลูกผักแหละครับแต่ว่าก็ได้ปลูกเพราะฝนก็จะตกลงมาเนาะ บรรยากาศโดยรวมนี่ครับ ตรงนี้จะแปลนครับ จังน้อยก็บ่แปลนนะครับเพราะว่าจังน้อยก็จะเป็นปลูกผักตรงนี้ ส่วนนี้เขาก็จะเป็นด้านบน เป็นด้านบนของสวนส่วนนั้นก็จะเป็นด้านล่างของสวนนะครับเนาะ ครับบรรยากาศ โดยรวมอ่ะดูข้างหน้าเต็มๆนะครับ ส่วนทางบนนี่เฮาก็ปลูกผัก แต่ว่าบ่ทันปลูก โอ้รถหลาย บ้านเฮานี่รถหลายอีหลี ครับ มีแต่ผู้มีกระตังมีกระตัง มีแต่คนมีกระตังออกรถ4 คัน 5 คัน แต่เกษตรมีคันเดียวครับ เกษตรก็ยังบ่มีสิเงินเติมน้ำมันอยู่ <laughs> เขาเจ้ามีหลายๆคันนี่สุดยอดเลย <laughs> ครับยอดจัดครับโดยรวมของการปลูกผักแปลงผักนี่ครับ แต่ว่าท่านได้มีผักหรอกพี่น้อง มืดมาอีกแล้วครับ ฝน ทักทายพี่น้องสวัสดีสุขสุขคนปฏิสัมพันธ์ตอนเช้าๆครับ กับบรรยากาศดีๆธรรมชาติครับ ก็บ่มีอิหยังหลายมากมายคือเพิ่นเนาะครับเนาะเฮาก็เฮ็ดแบบวิถีแบบบ้านๆสิ่งใดที่เฮาเฮ็ดถือกฎเกณฑ์เฮาก็เฮ็ดไปโลดครับเพราะว่าในการเฮ็ดเกษตรนี่เกษตรคิดว่าน่าสิบ่ผิดกฎเพิ่นดอกเพราะว่า มันเป็นแบบธรรมชาติเนาะครับเฮาเฮ็ดแบบธรรมชาติ แต่ว่าคันเฮาเฮ็ดสีออก คล้ายๆ ปรุงแต่งแหน่ก็อาจสิเสี่ยงจักหน่อยเด้อครับเสี่ยงในการผิดกฎครับเพราะว่าทุกคนก็ต้องมีผิดพลาดแต่ว่าการผิดพลาดเฮาก็ไม่ต้องทำอีกครับอันนี้ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆคือวิธีแบบบ้านๆครับเฮ็ดเป็นคลิปแหน่ผสมผสานกับไลฟ์สดแหน่แล้วครับเนาะครับก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับก็มีช่วงเช้าๆ เพื่อนๆก็ไปทำงานทำการก็ให้เดินทางให้ปลอดภัยครับขับรถก็ขับช้าๆครับอย่าขับเร็วเพราะว่าซุมื้อนี้ก็คือครับคนนี่สิอายุบ่ค่อยได้โดนหรอกครับเพราะว่า ใช้ส่วนใหญ่ใช้เครื่องทุ่นแรงครับในการเครื่องทุ่นแรงหนึ่งในการเฮ็ดแต่ก่อนไถนา ควายเหล็กควายหนังเนาะครับเนาะเกษตรเฮ็ด มื้อหนึ่ง2 ไร่ 3 ไร่ครับบ่เมื่อยเมื่อยแน่ก็ธรรมดาครับแต่ว่าทุกวันนี้แม้แต่คนขับรถอีส้ม ก็บอกว่าเหนื่อยครับ แต่ว่าเกษตรก็บ่มีนำเพิ่นดอกแต่ว่าก็บ่ว่าเพิ่นเมื่อยหม้องใดเนาะครับ ครับ คันมีหม้องเมื่อยก็คือสิรู้จักอยู่ดอกเพราะว่าก็แค่ ครับจังซี่เนาะคือสิแม่นแขนอยู่นี่สิแม่นแอว <laughs> ครับเพราะว่าคนตะกี้นี่จะออกกำลังกายหรือว่าเฮ็ดเกษตรทุกส่วนของร่างกาย ครับทั้งปอดทั้งร่างกายครับจะได้กระตุ้นครับ แต่ว่าซุมื้อนี้ก็สังเกตเบิ่งในการดูการมัน ของเกษตรตามพื้นฐานของเกษตรนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสายตา ส่วนนี้ลงมาบ่ได้ทำงาน ไม่ได้ทำงานเพราะว่าทำไมไม่ทำงานเพราะว่าเรามีแต่นั่งครับมอเตอร์ไซค์ก็นั่งครับรถปิกอัพก็นั่งครับ รถอีส้มก็นั่งครับ ตอนไหนเดี๋ยวออกกำลังกายตอนไหนเกษตรยังบ่ฮู้แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดแบบทุกอย่างทุกส่วนของร่างกายใส่สองเฮา ก็คือจังซี่ล่ะครับ เกษตรก็ ไอ้ตามที่เพื่อนๆถามมาว่าอายุเท่าไหร่ครับเกษตรกสิโยกับกสิเข้า60นะครับอายุก็จะเข้า60ปีครับ ก็สิแล้วครับ ก็ที่เขาเทียบใส่ในการ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับอายุ6จะเข้า60ปีครับ ก็เอาไว้สมัยสักก่อนนะครับกับเกษตรบรรณาว่าเพื่อนสาระดีๆหรือว่าบรรยากาศดีๆในหัวในสวนของเกษตรก็ ขอกล่าวคำว่า สบายดีกับสุบุสุคนคือเก่าครับผมเหมือนเดิมจ้าจ้า